This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ประวัติศาสตร์นั้นจะมีการขับเคลื่อนได้ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่บ่อยครั้งเลยนะครับกลุ่มบุคคลบางบุคคลในสังคมเองอาจจะไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นเรื่องที่มีความมืดดำมีเรื่องที่มีความฉ้อฉลมีความไม่สุจริตอยู่และบางครั้งเนี่ยบุคคลที่อาจจะทราบเบาะแสเองอาจจะไม่อยากที่จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาเพราะตัวเองอาจจะกลายเป็นเป้าในการถูกโจมตีถูกคุกคามแต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากว่าบุคคลที่ทราบเบาะแสทราบข้อเท็จจริงเรื่องแห่งความมืดดำในประวัติศาสตร์นั้นปิดปากเงียบเอาไว้และไม่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาให้ปะทุจนกระทั่งสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมแล้วสังคมจะขับเคลื่อนได้อย่างไรครับกลุ่มบุคคลที่เชื่ออย่างนี้นะครับว่าเจอเบาะแสแล้วต้องไม่เงียบกลุ่มบุคคลเหล่านี้ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Whistleblower ประวัติศาสตร์แปดนาทีในวันนี้นะครับจะมาคุยถึงเรื่องของคำว่า Whistleblower แปลตรงตัวเลยนะครับ literal translation หรือว่าแปลตามตัวอักษรมีความหมายว่าผู้เป่านกหวีดนะครับคำว่าผู้เป่านกหวีดแปลว่าอะไรครับตัวเองทราบดีว่าสังคมมีความมืดดำซุกซ่อนอยู่ตามหลืบต่างๆเลือกที่จะนำเอาเบาะแสที่ตัวเองรู้นั้นฝ่าความเสียดทานฝ่าแรงเสียดทานการต่อต้านภัยแห่งการคุกคามต่างๆเหล่านี้เปิดเผยประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาจนกระทั่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นครับ ทีนี้เรามาไล่เลียงประวัติศาสตร์ของคำว่า Whistleblower กันสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ของสังคมตะวันตกเองรวมถึงกรณีศึกษาของบ้านเราถ้าเกิดท่านฟังต่อไปท่านจะทราบนะครับว่าหลายๆเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ปะทุขึ้นมาและนำไปสู่สังคมที่ดีขึ้นได้ใสสะอาดขึ้นได้เป็นเพราะว่ามีกลุ่มบุคคลที่เป็นแบบนี้แหละครับ รู้เบาะแสและมีความกล้าหาญในเชิงจริยธรรมที่เพียงพอ มาดูกันที่ต้นกำเนิดของคำคำนี้กันก่อนครับ Whistleblower ครับเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเก้าก็คือประมาณสักสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับคำนี้มีการเชื่อมโยง whistle ชื่อก็บอกแล้วแปลว่าเป่านกหวีดมีความเชื่อมโยงกับคำว่านกหวีดนกหวีดที่ว่าถึงครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการแจ้งเตือนสาธารณชนหรือฝูงชนเกี่ยวกับปัญหาต่างๆครับเช่นปัญหาการก่ออาชญากรรมการละเมิดกฎเกณฑ์ในเกมการแข่งขันต่างๆเพราะฉะนั้นท่านลองดูสิครับเวลาที่กรรมการนะครับในเกมฟุตบอลเขาส่งสัญญาณว่ามีการผิดกติกาก็จะใช้ whistle ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ อดีตเลยอาจจะเป็นสิ่งที่ใช้กันตามตัวอักษรเลยนะครับก็คือว่าเจอเหตุร้ายอะไรเป่านกหวีดออกมาจนกระทั่งปลายช่วงศตวรรษที่สิบเก้าครับคำนี้ Whistleblower ครับถูกนำมาใช้เรียกผู้ตัดสินในกีฬาหลากหลายประเภทมากขึ้นเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้คุ้มกฎและเป่านกหวีดเวลาที่มีการฝ่าฝืนและมีความจำเป็นที่จะต้องมีการสกัดเกมในเวลานั้น ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับก็ประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คือเกือบจะ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว คนเริ่มคุ้นเคยนะครับกับการใช้คำว่า Whistleblower ในมิติใหม่ครับกล่าวคือมิติสังคมเป็นการเปรียบเทียบบุคคลที่มีการรายงานการกระทำความผิดเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของสาธารณชนครับไปยังวงกว้าง ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ ครับนักข่าวเองเริ่มต้นใช้คำนี้กับคนที่เปิดเผยการกระทำผิดขององค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน กล่าวได้นะครับว่าคำว่า Whistleblower นี้เป็นปราการแรกเลยสำหรับการป้องกันการทุจริตการฉ้อโกงการกระทำความผิด แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการฉ้อโกงการกระทำที่ผิดกฎหมายอื่นๆที่บางครั้ง Whistleblower แหละครับถือเป็นการจุดประทัดขึ้นมาในสังคมที่มีประสิทธิภาพสูงบ่อยครั้งเลยนะครับที่ Whistleblower นี้ถือว่าเป็นบุคคลแรกเลยที่ค้นพบและมีการรายงานกรณีการฉ้อโกงจนสามารถไปตรวจจับอาชญากรรมอื่นๆได้ถามนะครับว่าแนวความคิดเรื่องการแจ้งเบาะแสที่ไม่ชอบมาพากลแบบนี้มันเริ่มปรากฏเอาตอนไหนขอเริ่มที่ฝั่งของอังกฤษกันก่อนเรามองย้อนกลับไปนะครับถึงจุดกำเนิดของกฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงรัฐหรือว่า False Claim Act นะครับที่คนอังกฤษเรียกอีกคำหนึ่งนะครับเป็นภาษาละติน Qui tam คำว่า Qui tam เป็นภาษาละตินนะครับซึ่งแปลความหมายได้นะครับว่าบุคคลกระทำทั้งเพื่อพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นพระมหากษัตริย์มีความหมายถึงประเทศทั้งประเทศนะฮะและเพื่อตัวเองกฎหมาย Qui tam นี้มีประวัติย้อนหลังนะครับไปถึงยุคกลางของอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ท่านถามว่าช่วงไหนเหรอถ้าเกิดเรานึกถึงกฎหมายแมกนาคาตาที่กษัตริย์นั้นเริ่มต้นมอบอำนาจให้กับสภาก็ยุคแถวๆนั่นแหละครับสมัยราชวงศ์แพลนทาเจเนตในรัชสมัยของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สองครับที่พระองค์ทรงเสนอการแบ่งผลประโยชน์หนึ่งในสามให้กับคนเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่ามีคนสามารถที่จะฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการไปหาเศษหาเลยนะครับฉ้อราษฎร์บังหลวงกับพ่อค้าไวน์ได้สำเร็จพูดง่ายๆชี้เบาะแสได้คุณสามารถได้เงินตรงนั้นหนึ่งในสามต่อมาครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ครับมีกฎหมายที่มีชื่อว่า The Maintenance and Embracery Act นะครับของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดพระองค์ก็โด่งดังมากนะครับอันนี้อยู่รัชสมัยของทิวเดอร์กฎหมายฉบับนั้นกำหนดให้คนที่มีการแจ้งข้อมูลทั่วไปสามารถฟ้องร้องและดำเนินคดีทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินบางรูปแบบได้ สำหรับกฎหมายนี้นะครับมีผลบังคับใช้ต่อมาจนกระทั่งถึงวันนี้บนสาธารณรัฐไอร์แลนด์สำหรับตัวอังกฤษเองนะครับได้มีการยุติกฎหมายฉบับนั้นเพราะมีการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนั่นเป็นฝั่งของอังกฤษเราข้ามฟากไปที่อีกฟากหนึ่งของแอตแลนติกกันบ้างนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วครับนับตั้งแต่มีการก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครับ สหรัฐเองได้มีการส่งเสริมและวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบของพลเมืองมาใช้เพื่อป้องกันและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับโดยเบนจามินแฟรงคลินหนึ่งในบุคคลที่เรียกกันว่าเป็น Founding Fathers หรือว่าบิดาผู้ก่อเกิดสหรัฐอเมริกากลายเป็นหนึ่งใน Whistleblowers ของสหรัฐอเมริกาในปลายปี หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือ สี่ ปีก่อนหน้าที่อเมริกาจะประกาศเอกราชจากสหราชอาณาจักรหรือว่าจักรวรรดิ British Empire ตัวเขาเองได้มีการเปิดเผยจดหมายลับฉบับหนึ่งครับที่แสดงให้เห็นว่าโทมัส ฮัตชินสันซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์แน่นอนที่สุดนะครับว่าได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยจากราชสำนักจากลอนดอนนะครับที่บอกว่าจงใจหลอกลวงรัฐสภาเพื่อส่งเสริมการสะสมกำลังทหารในอาณานิคม สิบสอง Colony ที่สหรัฐอเมริกา ใจความในจดหมายครับคือสิ่งที่โทมัส ฮัตชินสันผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์นี้เนี่ยนะครับเขียนถึงเพื่อนของเขาบอกว่าควรต้องมีการจำกัดสิ่งที่เรียกกันว่าเสรีภาพของอังกฤษ สิ่งนี้ส่งผลให้อังกฤษเองครับ โกรธเคืองเป็นอย่างมากจนกระทั่งกลางปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม พระเจ้าจอร์จที่สามนะครับได้รับคำร้องจากสภาแมสซาชูเซตส์ให้ถอดถอนผู้ว่าการคนนี้ก็คือฮัตชินสันออกจากตำแหน่งในรัฐบาลถัดมาครับสหรัฐอเมริกาเหมือนกันแต่เป็นช่วงของสงครามกลางเมืองซึ่งยืดเยื้ออยู่ สี่ ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มีการฉ้อโกงเกิดขึ้นในทุกๆระดับเลยไม่ว่าจะเป็นสหภาพซึ่งถือว่าเป็นกองกำลังฝ่ายเหนือหรือว่าสมาพันธรัฐ Confederates นะครับในฝ่ายใต้ระหว่างช่วงสงครามเลยเช่นกรณีพ่อค้าคนกลางที่มีการขายม้ากับล่อที่เจ็บป่วยให้กับกองทัพสัมพันธมิตรรวมถึงปืนไรเฟิลกระสุนชำรุดอาหารและเสบียงที่เหม็นหืนพูดง่ายเสียไปแล้วและยังมีการขายในฐานะที่เป็นยุทธปัจจัยและก็การกระทำหลากหลายที่ถือได้ว่าขัดต่อหลักการไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมหรือหลักการนะครับสุขภาวะก็ดีเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสภาคองเกรสในเวลานั้นได้ผ่านกฎหมายที่มีชื่อว่า False Claims Act เมื่อวันที่สองมีนาคมระหว่างสงครามนั่นเลยนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม กฎหมายฉบับนั้นอยู่ภายใต้การบริหารในยุคของประธานาธิบดีคนที่สิบหกคือแอบราฮัม ลินคอล์นบางครั้งจึงเรียกกฎหมายแห่งการเรียกร้องเท็จว่ากฎหมายลินคอล์น พื้นฐานทางกฎหมายสมัยใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ False Claim Act นี้ถูกกำเนิดขึ้นนะครับในช่วงศตวรรษที่สิบแปดเมื่อสภานิติบัญญัติของรัฐหลายแห่งได้มีการนำเอาคำตัดสินของควีทัม ถามว่าเอาคำตัดสินมาทำไมเพราะว่าอังกฤษกับอเมริกาเขาเป็นสิ่งที่เรียกว่า common law ครับเขาจะอิงอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายที่ถูกตัดสินไปแล้วและนำสิ่งนั้นเนี่ยมาหยิบยกเป็นพื้นฐานของการพิจารณาความต่อไป กฎหมายพวกนี้นะครับก็คล้ายคลึงกับกฎหมาย civil law กฎหมายลายลักษณ์อักษรของบ้านเราแล้วครับ ใจความสำคัญคือการที่ต้องการให้เอกชนนั้นมีการรายงานการกระทำความผิดนะครับใดๆก็ตามที่มีขึ้นซึ่งเป็นผลร้ายนะครับต่อประเทศชาติและผลประโยชน์โดยสาธารณะ เราปูพื้นฐานประวัติศาสตร์ในยุคเก่าไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูกันกรณีศึกษานะครับในยุคที่ใกล้ๆกับพวกเรากันแล้วเราไปดูกรณีแรกกันเลยนี้คุ้นเคยกันดีมากจำได้ไหมครับเอ็ดเวิร์ด สโนเดนนะครับเอ็ดเวิร์ด โจเซฟ สโนเดนจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์แปดนาทีเราเคยไล่เลียงไปในตอน episode ต้นๆแล้วนะครับตัวเขาเองครับก็เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับอาชีพของเขาครับเป็น outsource ทางด้านเทคนิคของสำนักงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาก็คือ เอ็น เอส เอ แล้วก็เป็นอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองของ ซี ไอ เอ หน่วยงานราชการด้านข่าวกรองต่างชาตินะครับของพลเมืองรัฐบาลกลางสหรัฐ ซึ่งตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งสุดท้ายของเขาก่อนที่ตัวเขานั้นจะถูกบีบให้ต้องลี้ภัยทางการเมือง แล้วย้อนกลับมาดูเรื่องกรณีสโนเดนกันบ้าง ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม นะครับ ในยุคนั้นเป็นยุคของประธานาธิบดีบารักโอบามาชีวิตพลเมืองอเมริกันก็ดำเนินกันไปตามปกติเลย เทคโนโลยีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนทุกคนไปแล้ว แต่ว่าสโนเดนครับได้มีการออกมาเปิดเผยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐในเวลานั้น ดักฟังและเก็บข้อมูลของประชาชนผ่านทางโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ต เช่นการดักเก็บข้อมูลแบบ Metadata ซึ่งเป็นข้อมูลประเภทอีเมล ข่าวสารต่างๆ และก็ Prism ซึ่งถือว่าเป็นรหัสลับนะครับที่ประธานาธิบดีโอบามาใช้ร่วมกันกับ เอ็น เอส เอ ก็คือเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ซี ไอ เอ และ เอฟ บี ไอ ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ สโนเดนยังได้มีการเปิดโปงไปอีกขั้นครับด้วยการทำให้โลกได้รู้ว่าสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติได้แพร่ไวรัสคอมพิวเตอร์ชนิดมัลแวร์สู่เครือข่ายคอมพิวเตอร์มากกว่า ห้าพัน เครือข่ายทั่วโลกเพื่อที่จะเก็บข้อมูลที่ละเอียดอ่อน มีคนเดากันนะครับว่าผลงานชิ้นนี้เป็นฝีมือของสโนเดนตั้งแต่สมัยยังทำงานนะครับอยู่กับสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ พอเปิดเผยออกมาแบบนี้คิดว่าสโนเดนจะอยู่สหรัฐอเมริกาได้ไหมล่ะครับอยู่ไม่ได้ครับก็เลยต้องลี้ภัยเขาเดินทางไปที่รัสเซียขอความช่วยเหลือในฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองและปัจจุบันนี้ก็ยังคงดำรงชีวิตอยู่ที่รัสเซียต่อไปครับกรณีต่อมาครับเป็นคนอังกฤษแต่ว่าอยู่ในมาเลเซียครับเป็นเรื่องของแคลร์ รูคาสเซิลบราวน์นะครับตัวเธอเป็นคนอังกฤษครับแต่ว่าเธอเกิดที่ซาราวักก็เป็นหนึ่งในรัฐนะครับของอ่ามาเลเซียตัวเธอใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ที่นั่นก่อนที่จะย้ายกลับไปอยู่ที่อังกฤษครับตัวแคลร์เองครับเธอเป็นนักข่าวที่อยู่กับสื่อใหญ่ในอังกฤษก่อนที่เธอจะเปิดสื่อออนไลน์ที่มีชื่อว่า Sarawak Report ทำข่าวเชิงลึกข่าวประเภท Investigative Report ครับเน้นเรื่องการเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องสิทธิของชนพื้นเมืองและสิ่งแวดล้อมด้วยทีนี้ข่าวที่ดังมากในกรอบเวลาดังกล่าวจำได้ไหมครับเป็นกองทุนแห่งชาติของมาเลเซียในยุคของนายกรัฐมนตรีราจิฟนาซักที่มีชื่อว่า วัน เอ็ม ดี บี ข่าวนี้ครับถือเป็นข่าวใหญ่เลยที่ Sarawak Report ของเธอรวมถึงหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เนี่ยร่วมกันเปิดประเด็นว่าบริษัท One Malaysia Development Berhad ก็คือ วัน เอ็ม ดี บี Berhad ก็แปลว่าบริษัทจำกัดนี่นะฮะซึ่งถือเป็นกองทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจมาเลเซียถ้าเกิดเป็นศัพท์ของเศรษฐกิจเขาเรียกกันว่า Sovereign Fund ก็คือกองทุนที่บริหารจัดการโดยภาครัฐนี่แหละครับ เป็นกองทุนนะครับที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นกองทุนที่ถือกำเนิดโดยนาจิบราซักนะครับตั้งมากับมือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับก็คือปี สองพันเก้า เพื่อดึงให้นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะบริษัทในตะวันออกกลางเข้ามาร่วมลงทุนในประเทศของเขาก็คือมาเลเซียอันนี้คล้ายๆกับเทมาเซกพูดง่ายๆเป็นกองทุนแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าภาพการเปิดเผยข้อมูลนะครับของสารวัตรนะครับพบว่ามีการทยอยโอนเงินห้าครั้งเข้าบัญชีส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักซึ่งสวมหัวโขนเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษาของ วัน เอ็ม ดี บี รวมแล้วเป็นเงินถึง เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอาอัตราแลกเปลี่ยนคูณเข้าไป สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ โดยการเกินโอนเงินที่มีมูลค่าสูงสุดมีอยู่ สอง รายการครับ รายการแรก หกร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกก้อนหนึ่ง หกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีขึ้นก่อนหน้าการเลือกตั้งทั่วไปครับ ในเดือนมีนาคมนะครับของปี สองพันสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเลยที่รัฐปีนัง สื่อมวลชนมีการนำเสนอข่าวต่อเนื่องติดกันนะครับ โดยที่กัดไม่ปล่อย พูดถึงความไม่ชอบมาพากลในการบริหารกองทุนนี้ วัน เอ็ม ดี บี ที่ถือว่าผิดพลาดไม่โปร่งใส มีหนี้สินผูกพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสัก สามแสน กว่าล้านบาท ทั้งๆที่บริหารงานมาแค่ หก ปีแค่นั้นเอง ปกติกองทุนครับบริหารต้องได้เงินเพิ่มสิครับ กองทุนณเวลานั้นกลับขาดทุนเป็นหลักหมื่นล้านดอลลาร์ สามแสน กว่าล้านบาท จนกระทั่งที่สุดถูกเรียกว่า default คือผิดนัดชำระหนี้ มูลค่าดอกเบี้ยหลายพันล้านครั้งแล้วครั้งเล่าเลย เว็บไซต์สารวัตรรีพอร์ตยังมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่า วัน เอ็ม ดี บี ทยอยโอนเงินเนี่ยนะครับ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ ประมาณ สิบแปด ล้านบาทนี้ เข้าในบัญชีนะครับของนางรอสมามันโซ เธอเป็นใครครับ เธอเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของมาเลเซีย เธอคือภรรยาของนาจิบราซักทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกัน ผลจากการรายงานตรงนี้ครับทำให้คณะกรรมการการสื่อสารและมัลติมีเดียแห่งมาเลเซียคือ เอ็ม ซี เอ็ม ซี สั่งปิดเว็บไซต์ของสารวัตรรีพอร์ตแน่นอนใช้อำนาจรัฐในการบีบนะครับให้สื่อมวลชนต้องปิดตัวลงไปโดยไม่มีกำหนด ที่อ้างว่าทำผิดกฎหมายการสื่อสารและมัลติมีเดียในปี สองพันแปด นะครับที่มีการระบุห้ามบุคคลใช้เว็บไซต์เผยแพร่เนื้อหาอันเป็นเท็จ ล่วงละเมิดข่มขู่บุคคลอื่นที่นำไปสู่ความไม่สงบคุกคามเสถียรภาพของประเทศความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมรวมถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของมาเลเซียด้วยการเปิดโปงครั้งนี้ของแคลร์ครับสร้างแรงกระเพื่อมไปสู่แวดวงการเงินโลกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมาเลเซียในเวลาต่อมาแคลร์ครับเธอให้การสัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์ตอนหนึ่งบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลใดๆก็ตามปฏิบัติต่อคุณเหมือนคุณเป็นภัยร้ายแรงนั่นแหละคุณจะได้รู้ว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีแล้วพูดง่ายทำดีจนกระทั่งเปิดโปงมาถึงถูกคุกคามแต่นั่นคือหน้าที่ที่มีความน่าภาคภูมิใจสำหรับสื่อมวลชนเธอใช้เวลาสามปีนะครับในการเปิดโปงความจริงเธอเจอกับการถูกตรวจสอบแฮกระบบคอมพิวเตอร์โดยรัฐบาลเธอกับครอบครัวถูกสะกดรอยตามบ้านของเธอก็ถูกสอดส่องไปด้วยนอกจากนั้นเธอยังถูกข่มขู่เอาชีวิตถูกตั้งข้อหาคดีอาญา ถูกสร้างแคมเปญทางออนไลน์เพื่อต่อต้านเธอ เธอยังถูกห้ามเข้าประเทศรวมถึงการที่รัฐบาลมาเลเซียขณะนั้นร้องขอให้ตำรวจสากลจับกุมและเนรเทศเธอเพื่อดำเนินคดีในข้อหาเป็นภัยต่อประชาธิปไตยแต่ว่าไม่สำเร็จครับนิตยสาร Fortune เองนะครับให้เธอเป็นหนึ่งในห้าสิบผู้ทรงอิทธิพลของโลก The World's fifty Most Influential Figures และในปี สองพันสิบหก ครับ เธอเป็นหญิงแห่งปีของอังกฤษ Britain's Woman of the Year ในปี สองพันสิบหก ยังพิชิตรางวัลนะครับ The Guardian สำนักการรายงานข่าวการโกงกินนานาชาตินะครับในปี สองพันสิบแปด ด้วย มาดูกันฝั่งเอเชียกันบ้างมีไหมมีนะครับ และนั่นคือปี สองพันยี่สิบ ครับ กรณีนี้เป็นนายแพทย์ครับ ในช่วงที่โลกนี้สงบสุขครับ เราคิดว่าเราสามารถที่จะควบคุมโรคระบาดใดๆก็ได้ แต่ในช่วงนั้นครับ มีคุณหมอท่านหนึ่งท่านเป็นจักษุแพทย์ ท่านบอกท่านเห็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ แล้วท่านก็เริ่มต้นส่งเสียงบอกสังคมว่าสัญญาณแห่งโรคระบาดมรณะกำลังจะมาถึง แต่ไม่มีใครเชื่อเขา ทุกคนอยากจะปิดปากเขา แพทย์ท่านนั้นครับมีชื่อว่าหลี่เหวินเหลียงครับ ท่านเป็นจักษุแพทย์จีนครับ ที่ออกมาเตือนเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระยะแรกเริ่มต้นที่เมืองวูฮั่น สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า ตอนที่ยังไม่มีข่าวการแพร่ระบาดเลยนะครับณเวลานั้นครับกรมควบคุมโรคของอู่ฮั่นออกคำเตือนฉุกเฉินไปที่โรงพยาบาลท้องถิ่น เกี่ยวกับผู้ป่วยโรคปอดบวมนิวโมเนียที่พบนะครับในเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในวันเดียวกันเลยนะครับหลี่เหวินเหลียงครับทำงานที่โรงพยาบาลกลางของอู่ฮั่นได้รับรายงานวินิจฉัยของผู้ป่วยที่ต้องสงสัยว่าเป็นโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงก็คือโรคซาร์สซึ่งเคยระบาดก่อนหน้านั้นนะครับตัวเขาได้มีการแชร์เรื่องนี้ครับกับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอู่ฮั่นผ่านกลุ่ม WeChat แม้ว่าตัวเขาจะขอการรักษาความลับจากคนที่เขาแบ่งปันข้อมูลคือบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ แต่ต่อมาครับรายงานนั้นถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนทำให้ข่าวลือเรื่องการแพร่ระบาดโรคซาร์สนะครับแพร่กระจายบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนในเวลาต่อมา ทางการจีนทำยังไงครับตำรวจอู่ฮั่นเรียกตัวและตักเตือนนะครับหลี่เหวินเหลียงแล้วก็แพทย์อีกเจ็ดคนนะครับในช่วงเวลาต่อมาก็คือไม่กี่สัปดาห์เลยสามมกราคมปี สองพันยี่สิบ ข้อหาการแสดงความเห็นที่เป็นเท็จบนโลกอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการระบาดของโรคซาร์สที่ยังมิได้รับการยืนยันภายหลังการระบาดได้รับการยืนยันแล้วนะครับพบว่ามันไม่ใช่ ซาร์ส ครับแต่กลายเป็น ซาร์ส โควี ทู ที่เรารู้จักกันในนามของโควิด ลีกลับมาทำงานครับแล้วก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตัวเขาเสียชีวิตด้วยโรคนี้เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์คือสองเดือนหลังจากนั้นอายุเพียงแค่สามสิบสามปีเท่านั้นเองการสอบสวนอย่างเป็นทางการจีนในเวลาต่อมาทำให้เขาพ้นผิดครับตำรวจอู่ฮั่นขอโทษอย่างเป็นทางการต่อครอบครัวของเขาและเพิกถอนคำตักเตือนของเขาเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคม ในช่วงเวลาไล่เลี่ยงกันครับฟางปิงครับเป็นหนึ่งในนักข่าวพลเรือนที่หายตัวไปหลังจากมีการแชร์คลิปวิดีโอสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่อู่ฮั่นซึ่งเป็นสถานที่แรกที่พบเชื้อไวรัส ซาร์สโควี ทู ที่ว่าถึงวิดีโอตรงนั้นครับดึงดูดสายตาคนทั้งโลกคือคลิปที่แสดงให้เห็นถึงถุงเก็บศพแปดถุงที่ถูกเอามาวางนะครับหน้าโรงพยาบาลที่อู่ฮั่นภายในเวลาเพียงแค่ห้านาทีฟางเผยในตอนนั้นบอกว่าตัวเขาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนะครับในคืนเดียวกันกับที่โพสต์คลิปเลยแต่ได้รับการปล่อยตัว จนกระทั่งเขาแชร์วิดีโอพร้อมข้อความบอกว่าทุกคนจงปฏิวัติคืนอำนาจรัฐกลับสู่ประชาชนในเดือนกุมภาพันธ์หลังจากนั้นตัวเขาก็หายตัวไปอย่างร่องรอยต่อมาครับสองพฤษภาคมของปีหกหกก็คือสองพฤษภาคมของปีนี้ฟางปิงได้รับการปล่อยตัวและเดินทางกลับบ้านที่เมืองอู่ฮั่นแล้วหลังจากที่เขาเปิดโปงเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งทำให้เขาถูกจำคุกมาตลอดเวลาโควิดเลยสามปีด้วยกันตามรายงานของ บี บี ซี นะครับอ้างการเปิดเผยแหล่งข่าวหลายคนบอกว่าฟางได้รับการปล่อยตัวและตอนนี้ฟางสุขภาพดีแล้วแต่สำคัญมากๆตัวเขาคือหนึ่งใน Whistleblower ครับ หลายครั้งเลยนะครับ Whistleblower ถูกมองว่าเป็นคนทรยศนะครับแต่ในทางกลับกันต้องยอมรับนะครับว่าบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่ยอมเสี่ยงมหาศาลเพื่อที่จะหยุดยั้งสิ่งที่เลวร้ายนั้นไม่ให้เกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ Whistleblowers ต้องเจอกับข้อกล่าวหาทางกฎหมายบางประเทศกำลังพิจารณาที่จะส่งเสริมการกระทำของพวกเขาเพราะพวกเขาคือคนเป่านกหวีด ปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Whistleblower หลักๆครับคือการกลั่นแกล้งผู้แจ้งเบาะแสก็คือพวกเขาโดยการดำเนินคดีในทางวิชาการเขาเรียกว่า Strategic Lawsuit Against Public Participation หรือว่า เอส แอล เอ พี พี แปลได้ตรงตัวเลยครับว่ากลยุทธ์การดำเนินคดีทางกฎหมายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการมีส่วนร่วมของสาธารณชนเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจและเป็นต้นทุนที่แพงมหาศาลนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้าที่จะเสี่ยงออกมาเปิดโปงทั้งๆที่ข้อมูลที่เขามีนั้นมันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมแต่ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าคนกลัวและไม่กล้าออกมาเปิดโปงสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะทำให้ต้นทุนของผู้กระทำความผิดมันก็น้อยลงอย่างที่เอ็ดมันด์เบิร์กนักปรัชญาชาวไอริชเคยบอกเอาไว้นะครับว่าคนชั่วมันจะได้ใจเพราะคนดีเนี่ยนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลย The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. การที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนออกมากล้าแจ้งเบาะแสเพื่อรักษาประโยชน์ให้กับส่วนรวมสิ่งสำคัญครับต้องมีการออกแบบบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพในการให้ความคุ้มครองและให้สิทธิประโยชน์จูงใจกับคนที่เขาแจ้งเบาะแสให้กล้าออกมาทำหน้าที่ของตัวเขาเองในปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง ครับมีงานวิจัยของ Baker McKenzie ที่ทำร่วมกันกับ Arcuris Studios เก็บข้อมูลจากผู้บริหารระดับสูง ห้าร้อยยี่สิบสาม รายจากบริษัทต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีข้อมูลน่าสนใจดังต่อไปนี้ครับผู้นำธุรกิจทั่วทั้งภูมิภาค สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ข้อมูลนะครับว่ามีรายงานของผู้แจ้งเบาะแสเพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาโดยในบางประเทศและอุตสาหกรรมตัวเลขนี้ถือว่าสูงขึ้นเยอะมีปัจจัยหลายประการที่สนับสนุนแนวโน้มนี้ครับตั้งแต่กฎระเบียบใหม่ไปจนถึงความสนใจของสื่อมวลชนที่เพิ่มขึ้นในบางประเทศปัจจัยสำคัญคือการสร้างแรงจูงใจสำหรับคนที่กล้ามาเปิดเผยเบาะแสในส่วนของประเด็นที่มีการแจ้งเบาะแสมีการเก็บสถิติเหมือนกันครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งเลือกปฏิบัติหรือการคุกคาม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการละเมิดนโยบายภายใน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับข้อกังวลด้านสุขภาพและความปลอดภัยในที่ทำงานผลลัพธ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าบริษัทต่างๆกำลังเจอกับแรงกดดันต้องรับผิดชอบในการสืบสวนและแก้ไขการละเมิดในประเด็นต่างๆมากมาย พูดมาตั้งเยอะแยะเลยแล้วประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับในปัจจุบันนี้บริษัทจดทะเบียนหลายแห่งเลยนะครับได้มีการนำหลักการเรื่อง whistleblowing ไปปฏิบัติแล้วซึ่งถ้าว่ากันตามหลักบรรษัทภิบาลบริษัทจดทะเบียนว่าด้วยบทบาทของผู้มีส่วนได้เสียหรือ stakeholders เรื่อง whistleblowing ถือเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่ตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้บริษัทจดทะเบียนหรือบจนะครับก็คือบริษัทที่ไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยควรกำหนดเป็นนโยบายพร้อมทั้งจัดทำให้มีช่องทางในการรับข้อร้องเรียนและกระบวนการพิจารณาโดยเปิดเผยช่องทางและกระบวนการพิจารณาในเว็บไซต์และรายงานประจำปีของบริษัทเพื่อเห็นภาพมากขึ้นครับผมขอยกตัวอย่างองค์กรใหญ่ที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือ True Corporation โดยช่วงกลางปีที่ผ่านมาหลังจากควบรวมกิจการกับ ดี แท็ก การดำเนินงานด้านธรรมาภิบาลยิ่งต้องทวีความเข้มข้นขึ้นในทุกด้านหนึ่งในนั้นครับก็คือการเปิดช่องทางให้ Whistleblower สามารถแจ้งข้อมูลเบาะแสหรือรายงานสถานการณ์ที่ไม่ถูกต้องตามหลักจริยธรรมผ่านช่องทางที่มีชื่อว่า Integrity Hotline หรือสายด่วนธรรมาภิบาลให้ทั้งพนักงานและบุคคลภายนอกสามารถมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสได้เพื่อรับฟังเสียงสะท้อนจากทุกคนแต่ครับการจะสร้างวัฒนธรรมการ Speak Up ให้ผู้แจ้งเบาะแสกล้ารายงานเรื่องที่ไม่ถูกต้องนั้นหัวใจที่สำคัญที่ True Corporation สามารถนำ Integrity Hotline มาปฏิบัติใช้ได้จริงในองค์กรได้ก็คือการสร้างความมั่นใจหรือ Trust ให้กับผู้แจ้งเบาะแสว่าผู้แจ้งนั้นจะไม่ถูกเปิดเผยตัวตนโดยผู้แจ้งเบาะแสสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดเผยตัวตนนั้นหรือไม่และระบบจะไม่เก็บข้อมูลของผู้รายงานดูแลโดย อี คิว เอส Group ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการให้บริการซอฟต์แวร์ชั้นนำของยุโรปในด้าน Corporate Compliance เป็นองค์กรที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของระบบสารสนเทศและข้อมูลระดับโลกเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับว่าข้อมูลของผู้แจ้งจะได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมจากที่ได้เรียนเคสมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า whistleblowing ครับช่วยให้องค์กรสามารถทราบความผิดปกติได้ล่วงหน้าหยุดยั้งวิกฤตและสามารถแก้ปัญหาได้ทันเวลาก่อนที่ปัญหานั้นจะลุกลามจนยากจะแก้ไขช่วยจำกัดความเสียหายและลดผลกระทบในทางลบซึ่งอาจส่งผลต่อความยั่งยืนทั้งภาคธุรกิจตลาดทุนและประเทศชาติได้ในระยะยาวครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.